เตรียมตัว LUNA จะมีการอัปเกรด V2.2.2 แน่นอนนะครับ ฉะนั้นรายละเอียดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ เข้าถึงเหรียญต้นน้ำด้วย Mega Swap ผ่านกระดาน Bitget ที่นี่ที่เดียวเข้าถึงเหรียญต้นน้ำก่อนใคร Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic ก็จะมีอยู่ 2 ข่าวใหญ่ๆนะครับ แล้วก็part หลังเนี่ย จะมีเหรียญ TRX กับ XRP อยู่ด้วยนะครับ รวมถึงข่าวโดยรวมของ Macro Economic ก็จะเสริมเข้ามานะครับ ก็วันนี้มีกระดาน Bitget นะครับ ท่านใดสนใจจะฝาก Luna Classic ดอกถึง 10% ก็สนใจนะครับ ต่อเดือนนะ stake ไว้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวตลาดกระทิงเรามาว่ากันนะครับ ขึ้นมาไหร่ เดี๋ยวค่อยตัดสินใจกันอีกที ท่านใดอยากที่จะสะสมเหรียญ BGB นะ หรือว่าอยากสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถสะสมเหรียญ BGB ได้นะครับ ก็สะสมได้นะครับ ก็ตลาดกระทิงมาว่ากัน เหรียญ BGB ก็เป็นเหรียญกระดานของ Bitget นะครับ อยู่ในที่อันดับที่ 13-20 ของ Coin Market Cap นะ ก็น่าสนใจนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับสำหรับเหรียญนี้นะ เอาแหละนะครับ เรามาถึงเรื่องของ Terra ด้วยกันนะครับ มาประเดิมด้วยข่าวแรกคือ Proposal 11820 นะครับ ก็เหมือนกับลิเกเลยนะครับ สนธยายบรรยายนะครับเลคเชอร์อะไรอย่างเงี้ย มีการบรรยายอยู่ใน 11820 ทำให้คนเนี่ย พอเวลาอ่านพอเวลาแก่นะ มันดูยากอย่างเลยนะครับ เฮ้ย ให้อำนาจชุมชนจริงหรือเปล่านะครับ ในการตัดสินใจเรื่องของกระเป๋านะครับ เพราะตอนนี้กระเป๋าเนี่ยเขาจะมีทีม 1 ทีม 2 และทีม 2 เนี่ย Hexagon เนี่ยจะดูแลกระเป๋าของชุมชนนะครับ ตอนนี้ผมเข้าใจเรื่องของ pool นะ ในกระเป๋าหลักหมดแล้วนะครับ น่าจะใกล้หมดแล้ว ไม่ได้หมดแล้วหรอกนะครับ ฉะนั้นตัว Terra เนี่ยจะต้องมีการอัปเกรด V 2.2.2 อีกทีนะครับ ฉะนั้นมันก็เลยเป็นข้อเสนอของ 11820 นะครับ ก็คือจะขอทุนจากชุมชนนั่นแหละ หลักการง่ายๆพูดโอ้โห เป็นจะให้อำนาจการตัดสินใจของชุมชน เอาผมเข้าใจนะครับ คือสรุปอย่างนี้ก็คือ ตั้งใจจะขอทุนจากชุมชนแหละนะครับ เพื่อจะไปอัปเกรด V 2.2.0 2.2.2 นะครับ เนื่องจาก V 2.2.1 เนี่ย น่าจะ complete แล้ว แต่เหลือแต่พอเวลาเชื่อมกับ DX เนี่ย รอยแผลน่า จะเยอะเหมือนกันในตัวของ DApp นะครับแล้วก็เรื่องนี้ก็เงียบไปเนาะ นะครับว่า V.2.2.1 เนี่ย พอเวลาเชื่อมกับ DApp เนี่ย complete หรือยังนะครับยังไม่ได้รายงานเรื่องนี้เลยนะ เพียงแต่ว่าเราได้ยินเรื่องของ V 2.2.2 เนี่ย DApp ไอตัวแรกอะนะครับที่เชื่อมกันอะมันเสร็จหรือยังนะครับจุดหนึ่งเนี่ย นะ จริงๆคืออยากให้ทางทีมงาน Terra เขารายงานสักหน่อย นะครับว่าตอนนี้เรื่องของ DApp เป็นยังไงบ้างใช้กับตัว V แรกได้หรือเปล่า นะครับเอาแหละนะครับก็ มันพูดประมาณนั้นนะครับมีการกำหนดค่าคอมมิชชั่นขั้นต่ำ ที่ผู้ตรวจสอบได้รับใหม่นะครับก็คือ เขาต้องการให้ผู้ตรวจสอบได้ตังค์ด้วย นะครับประมาณนั้นเนาะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะครับคือของทุนจากชุมชนนั่นแหละเงินส่วนใหญ่ไปอยู่กับชุมชนเขาก็เลยแยกเงินกันนะครับจะทำอะไรก็ขอ ก็ยังดีนะครับที่มาขอนะแต่ว่าอยากเห็นผลงานหน่อยคือ V 2.2.1 อ่ะ มันเสร็จหรือยังเสร็จหรือเปล่า นะครับ มาสู่อีกข่าวหนึ่งของโดคอนนะครับอันนี้เป็นข้อความเขียนโดยโดคอนผู้ก่อตั้ง Terra นะครับระบบนิเวศของสกุลเงินดิจิทัลที่ล่มสลายก่อนหน้าโครงการจะล่มสลายนะครับมีการเปิดเผยแผนรายละเอียดที่น่าสนใจน่าจะเป็นข่าวฝัดแหละนะครับเนื่องจากการสนทนาของเขากับแดเนียลชินผู้ก่อตั้งของ Terra อีกคนนะครับที่โดนเล่นทางเกาหลีใต้นะครับที่ขึ้นศาลกันอยู่นะครับฉะนั้นเขา ก็มีการระบุนะครับว่า ทางโดนะครับเราก็ทีม Terraform Lab สร้างบล็อกเชนปลอม นะครับให้กับ ไอตัวของตัวของ Terra เดิมนะครับคือตั้งใจจะหลอกชุมชนนั่นแหละ หลอกผู้ถือนะครับโดยสร้างบล็อกเชนปลอมขึ้นมา หรือเรียกว่าการสร้างค่าธรรมเนียมการทำธุรกรรมด้วยธุรกรรมปลอมบนชัยนะครับเป็นเครือข่ายการชำระเงินนะครับ ซึ่งคอนเนี่ยเขากล่าวว่าเขาจะเก็บค่าธรรมเนียม การทำธุรกรรมโดยการทำธุรกรรมจากบล็อกเชนปลอมนะครับอันนี้เขาจะเรียกบล็อกเชนปลอมนะที่ดูเหมือนจะเป็นของจริงเขาก็ระบุว่าผู้คนเนี่ยจะไม่ตระหนัก ว่ามันเป็นของปลอมเขาจะปฏิบัติตามข้อเสนอของชิน ในการเพิ่มกลไก การพองตัวนะครับกับค่าของเครือข่ายของ Terra แทนที่จะสร้างค่าธรรมเนียมธุรกรรมปลอมโดยเฉพาะอย่างยิ่งจะขัดขวางเสถียรภาพของเครือข่าย ซึ่งอันนี้มันก็เป็นการสนทนานะครับในการสนทนา ตอนสุดท้ายเนี่ยคอนก็ถามใครนะครับ ก็ตามนะครับที่สามารถพิสูจน์ได้ว่าเป็นธุรกรรมเหล่านี้เป็นธุรกรรมของปลอมและบอกว่าเขาจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อจะป้องกันไม่ให้เกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นนะครับในเวลานั้นมีข้อมูลแสดงว่าปริมาณธุรกรรมเนี่ยจำนวนมากถูกสร้างขึ้นโดยผู้ขายโลกแห่งบล็อกเชนนะครับโดยใช้ Terra บนเครือข่ายของชัย นะครับด้วยการพัฒนาเนี้ยก็ปรากฏว่าเหล่านี้เป็นของเทียมนะครับถึงแม้ว่าโดคอนเขาบอกว่า มันไม่ใช่ของปลอมนะครับมันไม่ใช่ของเทียมแต่ว่า ให้คนเข้ามาพิสูจน์นะครับแต่มันก็ มีข้อความที่ยืนยันออกมานะครับว่าอันนี้เป็นของปลอมแน่นอนเป็นบล็อกเชนปลอม โดย CEO คนใหม่ของ Terraform Lab นะครับชื่อคุณคริสอามานินะครับก็ออกแถลงการเกี่ยวกับปัญหานี้นะครับอามานิก็บอกว่ายืนยันว่าการสนทนาเนี่ยเป็นเรื่องจริงแต่แย้งว่าวิธีนี้ มีความจำเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้การเพิ่มการมิ้นเหรียญนะครับ เข้าไปในเครือข่ายหรือเพิ่มรางวัลนะครับเพื่อทำให้ ตัวของ Luna เนี่ยเกิดการเฟ้อนะครับเป็นนกลไก อันหนึ่งของการ repeg นะ ซึ่งคริสอามานินะครับของ Terraform Lab นะครับเป็นคนโพสต์ไว้วันที่ 29 กันยายนปี 2023 นะครับส่วนตัวผม น่าจะเป็นศัพท์เทคนิคมากกว่านะครับแต่พอเวลาคนเอาไปแกะเนี่ย ก็เข้าใจว่า มันเป็นอย่างอื่นนะครับแล้วก็ข่าวนี้มาจากฝั่งของอเมริกาด้วยนะครับที่หลุดออกมานะครับ ฉะนั้น CEO คนใหม่อย่างอามานีเขาก็แก้ไปแล้วนะครับก็ต้องดูกันอีกทีนะว่าใครผิดใครถูกมันพิสูจน์อะไรไม่ได้นะครับมาดูฝั่งของเหรียญ TRON หรือ TRX ด้วยกันดีกว่าเครือข่าย TRON หรือ TRX นะครับก็ยังพุ่งสูงอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะ การพุ่งสูงสุดนะครับ ในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาสู่ระดับสูงสุดที่ 0.090 ดอลลาร์นะครับเป็นระดับสูงสุดนับตั้งแต่ 22 กรกฎาคมก็กำลังเข้าใกล้ระดับสูงสุดเมื่อเทียบกับรายปีนะครับที่ 0.094 ดอลลาร์ ทำให้เป็นหนึ่งในสกุลดิจิตอลที่มีประสิทธิภาพดีที่สุดตอนนี้นะครับแล้วก็โดนโจมตีเยอะความไม่โปร่งใสนะครับจริงๆแกก็คือไม่อยากให้ใครตรวจนั่นแหละ นะครับเพราะว่าพวกนี้จะหาข้อ มาแบบเดียวกับ Terra นะครับเพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเขาก็มีอยู่แหละ นะครับและตอนนี้ ทางตลาดเนี่ยเขาก็อยากที่จะให้เหรียญไหนขึ้นนะครับเหรียญไหนลงนะครับตอนนี้ก็คงยังไม่ใช่จังหวะของ TRON จริงๆนะครับที่จะขึ้นแต่คุณจัสตินซันอ่ะเขาก็พยายามฝืนนั่นแหละ ถ้าเราได้วัดนะครับเรื่องของ TRON DeFi TVL เนี่ยทำสถิติสูงสุดนะครับ ประสิทธิภาพเหนือกว่าสกุลเงินดิจิตอลอื่นๆนะเนื่องจากประสิทธิภาพแข็งแกร่งและระบบนิเวศ DeFi และข้อมูลโดย DeFi Llama นะครับก็แสดงให้เห็นว่ามูลค่ารวม DeFi ที่ล็อกใน TVL เนี่ยของ TRON ได้พุ่งสู่ระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์มากกว่า 6.8 พันล้านดอลลาร์ฉะนั้น TRON นะครับเริ่มต้นปีด้วย TVL มากกว่า 4.7 พันล้านดอลลาร์ แล้วก็เรื่องของ JustLend ด้วยนะครับไอตัวบล็อกเชนของ JustLend นะครับบนโปรโตคอลให้ยืมการยืม TVL ก็มีเครือข่ายเพิ่มมากขึ้นมากกว่า 30% นะครับเพราะว่า JustLend เนี่ยในช่วง 30 วันที่ผ่านมาเขาได้เหรียญที่ชื่อว่า TUSD มานะครับในการเพิ่ม ไอ้คงคลังของเขานะครับเราก็ว่าไปแปลเป็นอะไรต่างๆเนี่ยจนกลายเป็นประเด็นนะครับ ก็ เสถียรภาพมากกว่าประมาณ 44.5 พันล้านดอลลาร์นะครับและในขณะนี้จำนวนผู้ใช้ในระบบนิเวศก็เพิ่มมากขึ้นเป็นมากกว่า 1.47 ล้านคนในทางตรงกันข้ามนะครับเครือข่ายอย่าง Ethereum และ BNB Chain ก็มีฐานะ ที่ต่ำกว่าแล้วนะครับเนื่องจาก TRON เนี่ยแซงนะในช่วงนี้โดนโจมตีน้อยอ่ะนะครับส่วนใหญ่ก่อนโจมตีในศาลก็ไม่ได้ดังอะไรเท่าไหร่นะเรื่องของคุณจัสตินซันนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวอยู่ นะครับไม่ดังเหมือน CZ หรือ Binance เนี่ยเป็นเพราะเขาไม่ดังเท่ากับ CZ หรือ Binance ด้วยนะครับ ก็ TRX น่าจะมีการขับเคลื่อนแรงนะครับก็ต้องดูกันต่อไปนะ ว่า TRX จะเป็นยังไงนะครับในช่วงตลาดกระทิงก็ถือว่าเหรียญ BTTC นะครับที่อยู่ในเครือของ TRX เนี่ยถือว่าน่าถือมากๆโอเคครับเรามาสู่ในเรื่องของ Binance นะครับ Binance เนี่ยมีปัญหาในกระดานฟิวเจอร์นะครับเนื่องจากตัวของ BTC เนี่ยมีการลากขึ้นลากลงที่ 27,000 นะครับก็เลยทำให้ หลายคนพอร์ตแตก ฉะนั้นทาง คุณซีซี่นะครับได้ออกมาแจ้งนะครับว่าระบบเนี่ยกำลังมีการแก้ปัญหาอยู่นะครับ แต่ไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการดึงพรมที่ผ่าน API นะครับของทีมงานก็คือว่ามันไม่ได้เป็นปัญหาจากภายในมันเป็นปัญหาทางเทคนิค ฉะนั้นก็เลยมีการแก้ไขภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ CZ ใน Binance เขาประกาศวันที่ 29 กันยายนปี 2023 นะครับ หลักๆก็คือ ผมว่าระบบผิดพลาดเนี่ยไม่รู้ว่าใครได้นะครับน่าจะข้างในก็เป็นไปได้นะครับหรือว่าข้างนอกอำนวยความสะดวกให้บางคนนะครับช่วงนี้ ใครเล่นฟิวเจอร์นะครับก็ต้องระวัง นะครับ เพราะว่ามี มีเหมือนกันนะครับในช่วงที่ก่อนหน้านั้นนะครับมีบางเหรียญที่เขียวเนี่ย พอเข้าไปเล่นนะครับ กระดานของ future มันไม่ตรงกับกระดานของ spot นะ ก็ ต้องรักษาเนื้อรักษาตัวให้ดีนะครับเล่นสายโฮดีกว่าเก็บไว้ยาวๆนะครับนิ่งดี นะครับเรารอจังหวะตลาดกระทิงแล้วว่ากัน ต่อนะครับก็อัปเดตเรื่องข่าว CommEX หน่อยนะครับเมื่อวันที่29กันยายนนะครับก็มีข่าวว่า ทาง CommEX เนี่ยได้ทำการซื้อ Binance ไปแล้วซึ่ง CommEX เนี่ยเป็น กระดาน Exchange ที่อยู่ทางรัสเซีย นะครับแล้วก็มีการปิด KYC ของฝั่งของอเมริกากับยุโรปแล้วเรียบร้อยนะครับคือกลุ่มตลาดเนี่ยจะเป็นกลุ่มรัสเซียนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อหาหนึ่งนะครับที่ Binance เนี่ยฝักใฝ่รัสเซีย นะครับเขาก็เลยทำการขายกิจการให้กับ CommEX ด้วย ทาง CommEX เขาก็ปฏิเสธนะครับว่าในส่วนนี้ คือเขาเป็นอิสระนะครับไม่มี หุ้นอะไรของ Binance อยู่แล้ว นะครับแล้วก็ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ Binance แล้วนะครับเพราะเขาซื้อมาอย่างเต็มที่แล้วก็สมบูรณ์ด้วย ปัญหานะครับมันไม่ได้อยู่ที่ผู้ถือหุ้นดีนะครับ ปัญหาคือ อันนี้นะครับอันตรายเลยนะคือ มีพนักงานบางคน นะครับยังอยู่ใน CommEX นะครับเหมือนกับว่า พยายามที่จะ Binance เนี่ยพยายามที่จะขยายสาขาไปทางรัสเซีย นะครับแต่เขาก็ปิดแล้วนะครับว่ากลุ่มลูกค้าเนี่ยไม่เอาฝั่งของยุโรปอเมริกา นะครับถึงแม้ว่าจะมีทีมพัฒนาของ Binance ก็ไม่แน่เหมือนกันว่า CommEX เนี่ย จะเป็นกระดานคริปโตนะครับที่ถูกต้องตามกฎหมายของรัสเซีย แต่มาอยู่ในคาบ Binance ก็ได้เหมือนกับ Gulf นะครับของประเทศไทยเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใช้ชื่อของ Binance โดยตรง เพราะตอนนี้ Binance ก็มีหลายที่อย่างเกาหลีใต้นะครับก็ไป take over กิจการของกระดานอีกกระดานเหมือนกันที่เป็นกระดานเล็กผมจำชื่อกระดานไม่ได้นะครับคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเขาก็กลัวเหมือนกันนะครับว่า รัสเซียจะมีเทคโนโลยีของคริปโตนะครับผมว่าช้าไปแล้วล่ะนะครับยังไงรัสเซียเขาก็ต้องมี นะครับ เทคโนโลยีของคริปโตแน่นอน นะครับฉะนั้นข้อมูลของ CC ของ Binance เนี่ยน่าจะมีอยู่ประมาณ2ข่าวนี้แหละนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมข่าวต่อไปด้วยกันดีกว่า ฝั่งของคุณโรเบิร์ตคิยาสกินะครับผู้เขียน Rich Dad Poor Dad เนี่ยครับหนังสือที่ขายดีนะระดับโลกเลยนะ คนนี้ก็ได้ออกมาเชียร์ Bitcoin นะครับว่าเขาเนี่ยจะมีการเก็บ BTC เนี่ยใกล้ณจุดเวลานี้นะครับเป็นจุดที่เขาควรจะเก็บที่สุดละ นะครับก็คิดว่าน่าจะใกล้แล้วแหละ นะครับเพราะมีเรื่องของเพดานหนี้เนาะมีเรื่องของ จังหวะและช่วงเวลาในการลดดอกนะครับโดยเฉพาะดอกเบี้ย ก็ต้องพิจารณาด้วยกันนะครับก็ หาตามจังหวะเอาแล้วกันนะครับแล้วก็เขาพูดถึงเรื่องของ CBC เนี่ย นะครับจะเข้ามาด้วยถึงแม้ว่าตอนนี้ การร่างกฎหมายยังไม่ผ่านนะครับคือ CBC อ่ะ Republican ยังไม่ให้ผ่านนะครับเนื่องจากว่า มันจะทำลาย ความเป็น Decentralized ลงนะครับหรือความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะ CBC เนี่ยจะสามารถตรวจจับธุรกรรมของประชาชนได้หมดนะครับว่า รายได้มันจะมาจากไหนคนอเมริกันนะครับเขา ยังถือเรื่องของความเป็นส่วนตัวอยู่นะครับคือเขาไม่อยากให้ใครมาตรวจสอบเขากลัวอย่างนี้นะครับว่า ถ้าปล่อยให้ CBC มาเร็วนะครับก็จะทำให้ความปลอดภัยแล้วก็การใช้จ่าย ของบรรดาของกลุ่มพวกชุมชนเนี่ย จะเกิดความไม่ปลอดภัยนะครับจริงๆผมว่าไม่ใช่หรอกนะครับกลุ่มที่ไม่ชอบจริงๆคือกลุ่มที่เป็น พวก เศรษฐีกับมหาเศรษฐี นะครับที่อยู่ด้านบนเนี่ยเขาไม่อยากถูกตรวจสอบไงไม่งั้นก็ต้องเสียภาษีนะครับและเขาก็กลัวว่า ถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันเกิดขึ้นมานะครับแล้วก็ยังไม่มีความชัดเจนอะไร ให้ผ่านเนี่ยกลัวว่ากลุ่มพวกเนี้ยเขาย้ายไปอยู่ที่แหล่งเงินอื่นๆนะครับเขาบอกว่ายังไงเนี่ยถึงแม้ CBC จะออกมาเนี่ยแต่คำตอบก็คือตัวของ Bitcoin แล้วก็ Crash นะครับ Bitcoin จะเกิดขึ้นเป็นเงินจริงๆซึ่งส่วนตัวผมยังไม่ได้ค่อยเชื่อขนาดนั้น Bitcoin จะเป็นเงินจริงๆนะครับอาจจะเป็น ตัวอื่นนะครับหรือโปรเจกต์ย่อยของ Bitcoin อย่าง eCash ก็ได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นเงินจริงๆนะข้อมูลโดยทั่วไป ก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับก็ตอนนี้ก็เริ่มเก็บ BTC ได้แล้วล่ะนะครับก็คิดว่า เรื่องของเพดานหนี้ด้วย นะครับก็ถ้าเกิดเสร็จเนี่ยก็ราคาของ BTC น่าจะไปด้วยนะครับก็ช่วงนี้ Republican ก็เร่งคุณแกรี่แล้วล่ะนะครับให้อนุมัติผ่านสักทีคุณแกรี่เขาก็รออยู่นะครับว่าจังหวะเนี่ย ทางเจ้านายเขาสั่งมายังไงก็ต้องว่าอย่างนั้น ฝั่งของสหรัฐอเมริกาบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ stablecoin โดยเฉพาะเลยนะครับเนื่องจากว่า ทางพรรคเดโมแครตเนี่ยจะมีการออก CBC เนาะทางพรรค Republican ไม่เห็นด้วยนะครับเพราะว่า มันคุกคาม ความปลอดภัยและความเป็นส่วนตัวของประชาชนและก็บรรดาคนที่เป็น ระดับ เศรษฐีหรือมหาเศรษฐีต่างๆนะครับเขากลัวว่าคนที่มันมีเงินจริงๆเนี่ยมันจะออกไปประเทศที่ปลอดภาษี นะครับจะไม่อยู่สหรัฐอเมริกานะครับถ้าเกิดมันมี CBC นะครับเขาก็เลย ทาง Republican เขาก็เลยยังไม่อนุมัติให้ผ่านนะครับรวมถึงมีเรื่องของตอนนี้ เพดานหนี้นะครับแล้วก็เรื่องของ อเมริกาเนี่ยจะถูก shutdown หรือเปล่านะครับข้อตกลงตรงนี้มันต้องมีการตกลงกัน นะครับระหว่าง แม็กเฮนรี่นะครับอันนี้ก็เป็นหัวหลักแหละเรื่องของ stablecoin เดี๋ยวนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นเนาะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับว่า เขาจะตกลงกันได้หรือเปล่าผมว่าประมาณพรุ่งนี้นะครับเป็นวันสุดท้ายละวันที่30กันยาของบ้านเขานะของบ้านเราคือวันนี้30กันยานะครับก็ต้องดูกันต่อไปว่า ทาง Republican น่ะ เขาจะทำยังไงนะครับเขาจะแก้ตรงนี้ยังไงนะครับเพราะว่า มันก็ถึงเวลายุคของ CBC แล้วเนาะ นะครับก็เข้าใจว่ามันเป็นแบบนี้แหละ เพราะถึงแม้ว่าจะมีการออกของบริษัทไซเคิลนะครับ อเมริกาเป็นระบบการปกครองแบบ สหรัฐนะครับคือแต่ละรัฐเนี่ยเขาจะมีกฎหมายของตัวเองแหละ นะครับอยู่ที่ว่าแต่ละรัฐเนี่ยรัฐไหนจะเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะครับ ก็ต้องพิจารณากันตรงนี้ นะครับว่า พอ CBC ออกมาในเฟสหรือยุคแรกเนี่ย เขาจะตกลงกันยังไง นะครับ เอาแหละนะครับอันนี้ Standard and Poor's หรือ S&P Update นะครับความน่าเชื่อถือของตุรกีนะครับอันนี้ก็เป็นบริษัทการจัดอันดับความน่าเชื่อถือของ Standard and Poor's นะครับยืนยันความน่าเชื่อถือของตุรกีเป็น B นะครับและเพิ่มแนวโน้มอัตราเครดิตติดลบและมีเสถียรภาพนะครับก็ การลด เกรดของตุรกีลงนะครับตุรกีมีปัญหารุมเร้าหลายอย่างนะครับค่าเงินอ่อนยวบ ก็ ให้เครดิตของตุรกีลดอันดับเป็นลบนะครับ ฉะนั้นฟิตซึ่งเป็นหน่วยงานการจัดความน่าเชื่อถืออีกแห่งนะครับก็ระบุว่า วันที่ 8 กันยายนว่าการปรับแนวโน้มอัตราเครดิตของตุรกีจะสะท้อนถึงการกลับไปสู่นโยบายแบบผสมผสานดั้งเดิมมากขึ้นนะครับก็ ต้องดูกันตรงนี้นะ ก็ตุรกีโดนลดอันดับแล้วล่ะนะครับพอตุรกีก็มุ่งเข้าไปหาคริปโตอย่างเต็มที่นะครับต่อมามาดูทางประเทศจีนกันดีกว่า โอเคครับเราก็มาฝั่งของประเทศจีนนะครับเนื่องจากประเทศจีนเนี่ยกำลังที่จะใช้ทองคำเป็กกับ CBC นะครับเพื่อจะทำให้ตัวของ CBC อ่ะมันไม่เป็นแบงก์กงเต็กละกัน นะครับเขาก็มีการสร้างอย่าง Gold Exchange ขึ้นมานะครับได้ร่วมมือกับชางไห่ Gold Exchange นะครับเพื่อจะทำการ เอาทองคำเนี่ยมาใช้กับ CBC นะครับให้มันมี มูลค่านั่นแหละ นะครับ ฉะนั้นรวมถึงบริษัทการค้าและทองคำของจินยาฟูด้วยนะครับแล้วรวมถึง รัฐบาลท้องถิ่นของฟูเทียนนะครับของเฉินเจิ้นและสาขาเฉินเจิ้นของ China Construction นะครับ Bank นะเป็นบริษัทที่ทำงานร่วมกันในโครงการนี้นะครับหลักๆคือต้องการให้คนจีนเนี่ย สามารถที่จะใช้แอปพลิเคชันได้สะดวกขึ้นนะครับเขาเลยก็ต้องมีการเอาทองคำเนี่ยเอามา peg นะครับแล้วก็คิด ค่าเนี่ย ออกมากับ CBDC ให้มันชัดเจนขึ้น นะครับหลักๆก็น่าจะประมาณนี้ก็จะเป็นพวก Smart Wallet อะไรพวกนี้ Smart Contract นะครับที่ติดกับโทรศัพท์มือถืออย่าง Weibo นะครับอย่างเงี้ยนะครับเป็นการชำระ เงินเพื่อจะ ใช้ในกิจกรรมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกตั๋วรถไฟพวก สินค้าโภคภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับรวมถึง ก็เรื่องของการจดทะเบียนที่ดินด้วยนะครับเกี่ยวกับอสังหาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็สามารถที่จะใช้ตัวของแอปพลิเคชันในการชำระเงินนะครับ ข้อมูลน่าจะมีอยู่ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันยาวเกินไป นะครับ อันนี้ก็จะเป็นข่าวของ XRP หรือ Ripple นะครับก็จับมือกับ SBI Remit นะครับเป็นบริษัทย่อยของ SBI Group นะครับเขาก็ประกาศความร่วมมือนะครับเพื่อจะทำให้มีการชำระเงินข้ามพรมแดนได้ถูกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับเขาก็เลยมีการโอนเงินระหว่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งได้ร่วมมือกับ บริษัทที่ชื่อว่าโชนัน ชินกินนะครับก็ถ้าเกิดได้ กินถึงชื่อนี้ก็น่าจะมาจากทางญี่ปุ่นอยู่แล้วแหละนะครับก็ญี่ปุ่นเขาก็ใช้เทคโนโลยีของ XRP นะครับหลักๆนะก็ข่าวน่าจะประมาณนี้นะครับ ก็ต้องลองติดตามกันนะครับไม่น่าจะมีอะไรเยอะสำหรับ Ripple หรือ XRP ก็ดีนะครับยังมีข่าวเรื่องของ partner เกี่ยวกับธนาคารนะครับก็เตรียมตัวที่จะเอาระบบของ Ripple เอามาใช้นะครับเพื่อจะทำให้การชำระเงินข้ามพรมแดนเนาะ นะครับ มันสะดวกและรวดเร็วมากขึ้นนะครับ ก็ข้อมูลโดยทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีกลุ่ม Mission News Moon VIP เราก็ Luna Classic XRP นะครับสนใจกระดาน Bitget ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับวันนี้ผมหวังว่า XRP Ripple Luna Classic จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ Wealth Management Subscribe และเชิญเพื่อนมา Subscribe การบริหารความมั่งคั่ง รับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ด้วยกันนะครับ หรือจะทำการฝากนะครับ ตั้งแต่เงินประมาณ 50,000 USDT ถึง 200,000 USDT เพื่อจะรับค่าคอมมิชชั่นสูงสุดถึง 15% ได้ด้วยอีกช่องทางเช่นเดียวกัน โปรโมชั่นจากกระดาน Bitget ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 1 พฤศจิกายนเท่านั้น โดย Bitget Earn ให้การสนับสนุน